จากข่าวดังเมื่อปี 2549 เมื่อชาวบ้านพากันกราบไหว้ตัวประหลาดที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ลักษณะเป็นเจลใสคล้ายวุ้น วุ้นประหลาดที่ว่าที่แท้ก็เป็นแค่แผ่นเจลลดไข้ที่บวมน้ำ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่คนไทยต้องขายหน้าชาวโลก
เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราหลังจากที่คุยกับศิลปินมาเยอะนะคะ รอบนี้เรามาคุยกับนักแสดงกันบ้างนะคะ กับภาพยนตร์ที่ตอนนี้เข้าฉายอยู่ด้วยนะคะ
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องกระดึ๊บค่ะวันนี้สองนักแสดงนำมานั่งพูดคุยกับเรานะคะ พี่จตุรงค์นะคะแล้วก็น้องพีคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะต้องบอกว่าพี่พี่รงได้กลับมาคราวนี้เป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยใช่ไหมฮะถามที่มาที่ไปก่อนดีกว่านะครับว่าแรงบันดาลใจหรือว่า inspiration นะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับพี่ลงครับ
โอ้โห สำเนียงดีมาก
อธิบาย inspiration ให้ฟังก่อน ว่ามันคืออะไร
แรงบันดาลใจ
แบบ แบบแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือจริง ๆ แล้วเอ่อเมื่อเมื่อประมาณห้าหกปีที่แล้วมันจะมีข่าวครูเจล
อ่าฮะ
ที่คนไปกราบไหว้มันที่มันตกมาจากฟ้า
อ้าว
ขอหวยด้วย
ใช่ขอหวยขออะไรขอเลขอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็เป็นเจลลดไข้ธรรมดาเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่
อืม อืม อ่า
มันไม่ใช่มาจากต่างดาว
อืม
อ่า
แรงบันดาลใจก็คือทาง GDH ได้ได้ได้ตั้งโจทย์มาว่า แล้วถ้าเกิดมันมาจริงล่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดมันเป็นสัตว์ประหลาดจริง ๆ ล่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดมันมาแล้วมันมันตัวใหญ่ขึ้นมันดูดความร้อนในร่างกายคนแล้วตัวมันก็ใหญ่ แล้วมันก็มาไล่กระโดดเข้าปากคน
อ่าฮะ
งับคนจะทำไง
อ๋อ
อ๋อ
Monster Comedy
อืม
อือฮึครับผมคำว่า Monster Comedy นี่ก็คือก็คือเป็นหนังแนวแนวเรื่องนี้เลย
ให้เด็กดูโดยไม่มีไม่มีกัดเลือดสาด
อ่าฮะ
ไม่มีฆ่ากันตาย
อืม
ไม่ไม่เออเออเออหนังหนังเรื่องกระดึบดูได้ทุกเพศทุกวัย
อืมทุกเพศทุกวัยด้วยนะคุณนะ
ไม่มีเรทไม่มีไม่ไม่ได้จัดเรท
เพศด้วยนะคะ
ใช้เก้งกวางบางชะนีดูได้หมดเลยนะฮะอ๋อนะฮะแล้วทีนี้เวลาเลือกเลือกนักแสดงล่ะครับทำไมถึงเลือกน้องพีคทำไมถึงเลือกน้องฟรอยบอยเนี่ยก็หน้าตาไม่ต่างกับฟรอยเลยทำไมไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนาะ
ก็ก็คือเอ่อฟอยฟอยเป็นเป็นน่าจะเป็นพระเอกที่ที่ดูแล้วสนุกที่ไม่ใช่คนเครียดๆที่ไม่ใช่คนหล่ออะไรนัก แต่ว่าแต่ว่าเป็นคนสนุกแล้วก็เป็นคนเล่นมุกต่อมุกกับพี่ได้ได้มันได้สนุกอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องต้องมีการต่อมุกเหมือนเหมือนแรปกันเลยอ่ะต่อเออตอบ
จริงเหรอแบบเหมือน featuring อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่โจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะจนให้คนดูจะเรียกอะไรอ่ะ
featuring ก็คือเหมือนเวลามีศิลปินสองศิลปิน อ่า
อ๋อเหรอ
แบบ duo duet อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วแล้วแล้วน้องพีคล่ะครับน้อง
ใช่ แล้วพีคนี่เป็นเป็นนางเอกที่น่ารักใสๆสะอาดสะอาดดูแล้วแจ่มๆคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้วดูอีกมุมก็เป็นคนงงๆ เป็นคนแบบเบอเบอร์อะไรเงี้ยมึนๆอยู่ตลอดเวลา
อือหือ
ก็น่าจะเล่นตลกได้
จริงๆพีคเป็นคนมึนๆ
จ้า
จริงๆ ก็ไม่มึนหรือมึนคะ
บ้างบางครั้งอะไรเงี้ยบางครั้ง
อื
มึน
ม
เฉย
ทุกวันอ่ะ
อืมอืม
คือแบบอันนี้คิวถ่ายโหดมากนะคะ day night day night เลย
อ๋อเหรอฮะ
ก็พี่ลงแบบให้พิงมากองหกโมงเช้าอย่างเงี้ยปล่อยกลับบ้านแบบเจ็ดโมงเช้าอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยรถติดพอดี
อ๋
ล็อกรอบมา
เลยนะ
อ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผมเพื่องานที่มันออกมาดีแล้วก็ภาพยนตร์ที่มันสนุกมากที่สุดใช่ไหมฮะ
ที่สุดด้วย
มันไม่มีคิวกันก็เลยต้องพอมันมาปั๊บเราก็ต้องล็อกให้อยู่ทั้งวันกันไง
อ๋อนะ
คิวทอง
อืมเราอุตส่าห์สร้างภาพให้เนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้นอกจากน้องพีคนะฮะน้องฟรอยพี่ลงแล้วยังมีนักแสดงคนอื่นอีกอีกหรือเปล่าครับ
โกตี
ก็ตีรับเชิญ แต่ก็หลายฉากนะ พี่จิ้มชวนชื่นนี่เล่นทั้งเรื่องเลย
อ่าฮะ
พี่จิ้มเล่นเป็นคู่กัดกับพี่ เพราะในเรื่องมันจะมีบ้านน้ำแข็งกับบ้านซาลาเปา บ้านความร้อนกับบ้านความเย็น
อ่าฮะ
แล้วสองบ้านนี้ไม่ถูกกัน แล้วก็ดึ๊บเนี่ยมันชอบความร้อนแต่มันเกลียดความเย็นไง มันแพ้ความเย็นไง
ครับ
แต่มันได้ความร้อนแล้วมันจะมีพลังมีใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น วันเดียวมันใหญ่เท่ารถหกล้อ
อ๋ออันนี้จริงเหรอฮะว้า
โอ้โห เพราะว่ามันชอบความร้อนนี่แหละ
ว
ใช่ใช่
มันก็เข้าหาเข้าหาความร้อนเข้าหาความร้อน
ไอร้อนเข้าไปในร่างกายคน
มาจากคนใช่ค่ะ
ดูดไอร้อนจนคนกลายเป็นน้ำแข็ง
อืม อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้
อ๋อมันเป็นแบบว่า monster comedy ไงนานาต้องไปดูนะครับพูดแค่นี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเนาะยังยังไม่เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
เออ เอ๊ะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะแต่แต่จริงๆแล้วภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้มันก็มีหนังเป็นแบบว่าแอคชั่นบ้าง หรือว่าจะเป็นหนังที่ดูเครียดๆแต่ว่าภาพยนตร์ที่ไม่เครียด
อืม
ต้องบอกว่าต้องมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปดูเนี่ยในในในเรื่องเนี้ยเสน่ห์มันอยู่ที่ตรงไหนคะ
เออนะครับผู้กำกับก่อน
ก็เนี่ยมันอยู่ที่ความมันไงมันอยู่ที่แบบ เวลานั่งลงปั๊บคุณเริ่มดูนะหนัง จึง
อ่าฮะ
จึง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 เฮ้ย จบแล้วเหรอ
อ๋อ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ
คือแบบสนุกตลอดทั้งเรื่องเลยกระพริบตาไม่ได้
ไม่มีการแบบ ไม่มีการเมื่อไหร่มันจะจบสักทีวะเนี่ย
อ่าฮะ
จะไปเข้าห้องน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีทางโดยเด็ดขาดรับประกันได้เลย
อ๋อผู้กำกับเขารับประกันเองเลยนะคุณนะ
ปวดท้องก็คือยังมันมันยังมัน พอเวลาปวดท้องปั๊บปุ๊บปั๊บลืมอ่ะลืม
ลืม
อ๋
ลืมอ่ะ
ลืมอ๋อใช่
มันเร็วอ่ะ เรื่องมันเดินเดินเดินไป
อครับ
แต่ไวมาก
แบบเร็วมาก
แบบมาก็ฮุกเลยไม่มีแบบช่องแบบว่าอืดให้เราแบบรู้สึกเบื่อ
ไม่มีแยบ ต่อยเลยครับ
อ๋อครับผม
มาแยบอย่ามาแยบต่อยเลย
อ่ะถามน้องพีคบ้างดีกว่านะครับในฐานะที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้ยากไหมครับน้องพีคสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าพีคพีคไม่เคยเล่นแบบ comedy เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นแบบ comedy เรื่องแรก
อ่า
แบบเต็มๆเลยแต่ก็โชคดีนะคะที่ได้มาร่วมกับพี่ลงเพราะว่าเหมือนพี่ลงเขาต้องการอะไรเขารู้อยู่แล้วเขาก็จะบอกพีให้ทำตามใน
ครับผม อืม
ก็ทำตามแล้วก็ไม่เห็นได้ได้ทำตามอะไร
สิ่งที่เขาต้องการ
ว่า
เลย
ต้องต้องแบบ improvise สดเยอะเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบบทเบิด
ก็มีนะคะ ก็ก็ส่วนใหญ่พวกพี่ลงบางทีแบบพี่ชอบขำเขาเขาชอบมีอะไรมาสดๆใหม่ๆตลอดเวลาแล้วบางทีคือเป็นมุกที่แบบขำอะคือมันก็อด
อืม
แล้วบางทีมันเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีแบบ
ขำไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วบางทีพี่ก็
ชั่วโมงแล้วพี่ยังไม่ผ่านเลยอ่ะ
อื
เพราะว่ามันยังหัวเราะอยู่เลยอ่ะ
ม
บอกว่าฮาฮาจริงๆคือตอนถ่ายเนี่ยฮามากซึ่งออกมาในหนังก็อยากให้คนดูไปฮากับพวกเราอย่างนี้ยค่ะ
ครับ นี
เฉพาะฉากสวดมนต์เนี่ยเฉพาะรอพีคประมาณเกือบสองชั่วโมงอ่ะสวดมนต์
่นะฮะ
อ๋อ
อย่างเดียวสวดมนต์อ่ะรักแท้มันคืออะไรตอบใจท่านผมหรือรักเก่งที่ผมคือ
อื
ไม่คิด
ม
เพราะอะไรเพราะอะไร
คือเหมือนอันนั้นเป็นคิวแรกๆค่ะที่ถ่ายแล้วซึ่งเหมือนพี่ก็พี่พยายามตั้งตั้งสติมาแล้วนะเดี๋ยวเจอพี่ลงนะอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็แบบน่ารักหรือว่าตลกขนาดนี้แต่รู้อยู่แล้วว่าพี่ลงเป็นคนตลกแต่พอมาร่วมงานจริงแล้วตลกมากอะแล้วพอ
อือฮึ อ๋
ก็แบบว่าข
ครั้งแรกใช่ครั้งแรกพี่ก็เลยเหมือนแบบค่อนข้างหลุดอะเหมือนแบบคุมตัวเองไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ
ก็อวยกัน
อือฮึก็อวยกันไปอวยกันมาเนาะ
ำอวยกันไป
นี่บอยไปดูแบบ teaser ตัวอย่างมานะครับ แล้วทำไมไอ้เจ้าตัวกระดึ๊บต้องกระโดดเข้าปากด้วยครับ มันเข้าอื่นได้ปะ
เพราะอะไรอะคะ
ร่างกายคนมันมีความร้อนไง
เข้าหู อ๋อเหรอฮะ
มันชอบไอร้อนคน
อืม
หมามันในร่างกายหมามันก็กระโดดเข้าปากหมาคือ คือในร่างกายคนน่ะมันจะร้อน
ครับผม
มันจะเข้าไปดูดไอร้อน มันต้องการความร้อน
แล้วพอมันดูดหมดมันจะไปไหน
มันดูดหมดก็มันก็ออกไปแล้วก็ไปหาที่ดูดใหม่
อ๋อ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 
แล้วในบ้านซาลาเปามันมีเวลาเวลาหุงซาลาเปาโต๊ะต้มซาลาเปา
ครับ
เขาเรียกอะไรวะนึ่งซาลาเปา
นึ่ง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 อือ
นึ่งนึ่ง
เออ
ฮึอือฮึ
นึ่งซาลาเปามันมีไอร้อนแบบเยอะมากโอ้โห มันดูดมันเลย ตัวมันพองพืดว้าว
โอ้ตาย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 เห็นภาพเลยนะเนี่ยภูมิกับพูดซะขนาดนี้เนี่ยนะฮะต้องรีบไปดูเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยน้องพีคเนี่ยต้องมาแบบทำซาลาปงซาลาเปาด้วยเป็นลูกสาวคนขายซาลาเปาหรือยังไงอะไรยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ คือป้าคือพี่ลงเนี่ยค่ะเป็น
ครับ
เจ้าของโรงงานทำซาลาเปาใช่แล้วก็เหมือนเป็นเรียนจบมาก็มาเหมือนทำทำต่อจากของป้าก็คือมาช่วยป้าทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชำนาญเพราะเราเห็นตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบฝึกเรียนทำ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็แล้วก็ให้เขาทำเขาก็ทำไม่เป็นเลย
อะไรให้แบบดูชำนาญที่สุด
ต้องเอาครูมาสอนอ่ะ
อ๋อต้องเรียนก่อนก่อนที่จะแบบแสดงจริงเพื่อความสมจริงสมจริง
มือมันต้องถูกไง มือมันต้องถูกเอาไส้ยัดไปว่าปั่นปั่นยังไงให้มันเป็นอ่ะ
แต่นี่ทำเนียนมากเลยนะ
เออแล้วถ้าทำเป็นเลยอะ
อ๋อ
ตอนนี้คือทำซาลาเปาได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะจะแบบนวดแป้งใส่ไส้จับจีบอ่า
อ๋อจบ่เรื่องนี้ได้อาชีพเป็นหนึ่งอาชีพเลย
นี อ่าฮะอาถามต่อกันแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าเข้าในช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะฮะเป็นไงบ้างเกรงไหมครับพี่รงหรือว่าแบบว่ากดดันไหมเพราะว่ามันมาพร้อมๆกับหนังอีกหลายเรื่องที่มาเข้ามาในช่วงเทศกาลปีใหม่พอดิบพอดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ไม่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 กดดันเลยเพราะว่าคนดูก็ก็เลือกดูอยู่แล้วแล้วแฟนๆกลุ่มเราเราต้องการกลุ่มคนเด็กๆ
อือฮึ
ชาวบ้านชาวบ้านเด็ก
อ่าฮะเด็กๆแล้วหันมาทางบอยนะครับเลิศมากเลยอ่ะ
เออ เราต้องการเด็กๆเออคนแก่เราก็คุณเลส
แก่ด้วยดำด้วย
คือต้องการเออต้องการเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่น แฟนๆที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยอย่างพีคเนี่ย
อืม ครับ
เอ่ออย่างฟอยเนี่ยเอามาเอาวัยรุ่นมานั่งดูได้
ครับ
เพราะว่าเขามีความรักแบบน่าน่ารักแบบในเรื่องเขามีความรักแบบน่ารัก
อืม
แล้วก็เด็กๆก็ก็ก็อยากให้มาดูเพราะในเรื่องนี้ไม่มีคำหยาบ
ไม่มีคำหยาบเลย
ไม่มีเล่นใต้สะดือไม่มีไม่มีเรื่องของการลามกเลย
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่ดีมากนะคะ เพราะว่าตลกแล้วไม่มีคำหยาบเนี่ยมันแสดงว่ามันตลกจริงๆอะ
อืม
ตลกด้วยมุกด้วยอะไรจริงๆเนี่ยค่ะอืม
ครับผมนะครับหลังจากที่กำกับตัสซูฟุตแล้วก็มากำกับกระดึบเนี่ยนะฮะความยากง่ายหรือว่าความต่างเนี่ยมันยังไงบ้างสมมติว่าคนไปดูตัสซูฟุตมาแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะเป็นมุกเดิมหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับพี่รงค์
อ่า
รับประกันได้เลยว่า แหวกแนวไม่ต่าง ไม่เหมือนกันเลย ไม่ซ้ำกันเลย มันคนละเรื่องเลย
อือฮึ
คนละแบบเลยคนละรูปแบบเลย มุกก็คนละรูปแบบเลยตักฟุตมันออกแนวหนังจีนแล้วออกแนวเจ้าพ่อ
อ่า อื
ออกแนวเวลา dialogue dialogue เวลาคุยกันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบสไตล์หนังจีนเจ้าพ่อแต่เรื่องเนี้ยมันเป็น
ม ครับ
monster comedy ที่ที่เล่นกับเล่นเล่นกับสัตว์ประหลาด เล่นกับตัวอะไรสักตัวที่มันมาจากต่างดาว
อืม อ๋อ
แล้วมาไล่ล่ากันคือคนไล่ล่ามัน มันไล่ล่ามนุษย์ มนุษย์ไล่ล่ามันภายในสองบ้านน่ะเนื้อที่ประมาณสองไร่เนี่ยหนังเรื่องเรื่องเนี้ยถ่ายเฉพาะที่นี่ไม่มีที่อื่นเลยนะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
location อยู่ที่เดียวเนี่ยนะวนวนไม่มีซ้ำไม่มีซ้ำมุกซ้ำจุดซ้ำที่เลย
มีความเป็น comedy อยู่ด้วย
อ่
เออ
ผสมกับสัตว์ประหลาดใช่มันก็เลยเป็นความมันฮา
า ครับผม
มันเป็นตัวโกงก็จริงอยู่มันเป็นตัวร้ายก็จริงอยู่
ตรงนี้
แต่ถ้าไปดูมันแล้วจะรักมัน
อ๋อแบบตัวร้ายแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะพูดถึงมอนเอ่อ monster comedy แล้วนะครับมันก็ต้องมาพร้อมๆกับ 3G ใช่ไหมฮะแล้วความสมจริงเนี่ยเป็นไงบ้างพี่รง
CG
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ค่ะ TG ค่ะแบบ 3D อะค่ะ
3D อ๋อ ก็ไปถึง โอ้โหไม่ไม่ถึงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ 3D แต่ว่ามันเป็นแบบ CG คือเอาเอา
เอา CG CG วันพูดผิด sorry sorry
อ่า CG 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 เป็น CG ที่ต้องบอกก่อนว่าทีมงานกันตนาเป็นคนเป็นเป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอาการันตี
อ๋อการันตีอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเขาเอาทีมส่งทีมมา support พี่เลย
อืม
ฉากไหนที่ที่ที่เป็น CG เขาก็จะมากำกับแทนเลย
อืม
พี่เพียงพี่บอกว่าพี่ต้องการให้มันกระโดดไปอย่างนี้ ตัวมันจะลอยมาชนไอ้นี่อย่างนี้ แล้วก็กระเด้งตกลงไปโดนไอ้นี้เขาก็บอกว่าอ้าวงั้นถ่ายแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาการันตีแล้ว CG ออกมา สังเกตรอบสื่อทุกๆคนพูดกันหมดเลยว่า CG เนียนที่สุด
อ๋อ
นี
เนียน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 เห็นป่ะ
่ คือเหมือนกับว่ารู้สึกว่าไอ้กระดึ๊บเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง มันอยู่ในบ้านในสองหลังนี้
จริง ๆ
จับต้องได้จริงๆครับ
ทั้งเวลาเราถ่ายเนี่ยเวลาเราถ่ายเราเล่นกับอากาศ
อืม
เราเล่นกับอากาศ eye line เราต้องมองไปที่จุดเดียวกันสมมติเล่นกับสี่คนเนี่ยแล้วเจอกระดึบเนี่ยตาเราต้องมองไปที่เดียวกัน
อ๋อ
แต่เวลาเวลาถ่ายนะหรือมีตัวแทนเออเอาเอาตัวอะไรมาวางสักตัวหนึ่งอ่าแล้วก็
ครับผม
green เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออแต่ว่าเวลาหนังออกมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเจอมันจริงๆเราเจอตัวมันจริงๆ
อ๋อ
ทุกคนรู้สึกกับมันว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ มันกำลังงอตัวทุกคนแบบฮะมันกำลังจะกระโดดฮะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
กิริยาทุกคนเหมือนมาก
ครับแล้วน้องพีคล่ะครับได้ได้แบบว่าเล่นกับอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าต้องเออรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงเออ มันส่งอารมณ์ยังไงที่แบบเราจะจินตนาการได้ไหมมันอยู่ตรงนี้อะไร
ครับผมยากไหม
จริงก็จินตนาการไปพร้อมๆกันแต่ว่ายังดีคือพี่ลงก็จะคอยบีบคอยกำกับว่านี่มาขนาดนี้แล้วนะขนาดนี้แล้วนะ
มันกำลังทำอะไรนะ
ขนาดนี้แล้วนะ
อ๋อ
ตอนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่
อะไรเพราะ
ครับ
ตัวมันเป็นแบบไหนนะ
ใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ต้อง
มันกำลังโกรธแล้วนะ
ใช
มัน่กำลังจะโดดเข้าปากแล้วนะ มันลอยมาถึงขนาดนี้แล้วนะ
มันเข้าเป้าปลาแล้วนะ
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าต้องก็คอยบิ้วกันแล้วก็บอกสถานการณ์กันตลอดใช่ไหมคะเออ
อ๋อเนอะดูน่าสนุกเนอะขนาดเบื้องหลังยังน่าสนุกเลยแล้วเบื้องหน้าจะสนุกขนาดไหน
ใช่ แล้วก็ต้องบอกว่าหนังไทยไม่ได้มีแบบนี้มานานมากแล้วนะ ส่วนมากก็
แนว monster comedy นี่ไม่มีไม่เรียกได้ง่ายว่าไม่มีมานานแล้ว แล้วก็หนังฝรั่งก็ก็แทบจะไม่มีด้วยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเออหนังแนวเนี้ยหลายหลายคนยังยังยังคิดกลัวอยู่ว่าเฮ้ยจะไปดูมันดีหรือเปล่าไม่อยากเชื่อใจมันเลย
อื
มีความรู้สึกอย่างนี้หลาย
ม
ๆ คนเลยตอนเนี้ยนะ ผมบอกได้เลยว่าไม่ไม่เออ อย่าคางแคงใจผมเลย
ครับ
ไปดูเถอะ แล้วจะมีความรู้สึกว่ามันสนุกจริง
นี่นะฮะ
แค่ฉากสุดฉากที่นานาดูในไตเติ้ลโกติ
อืม
รับโทรศัพท์ ฉากนั้นนี่กี่ take คะ
ๆ คือฉากฉากนั้นเนี่ยนะฉากนั้นจะเออเออไม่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 ได้เล่นหลาย take เลยปล่อย improvise เลย คือจะจะไล่เออจะไล่ว่าไล่ว่าโกะเนี่ยเจอไอ้นี่นะเดี๋ยวเจอไอ้นี่นะเดี๋ยวงูเข้าบ้านงูเหลือมเข้าบ้านนะเดี๋ยวตัวตะกรวดเข้าบ้านนะเดี๋ยวอะไรเข้าบ้านนะเดี๋ยวแม่โทรศัพท์มานะเขาไล่ไปเรื่อยๆเลยนะเขาไล่ไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
อือฮึ เออแต่ออกมาขำเนาะ
แล้วไง
เออเป็นพรสวรรค์มากๆเลยนะฮะ
จริง ๆมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผมอ่ะน้องพีคครับชอบฉากไหนมากที่สุดหรือว่า
ประทับใจ
ประทับใจฉากไหนมากที่สุดกับภาพยนตร์เรื่องนี้
อืมชอบฉากไหน
หลายฉากมากเลยหรือว่าทั้งเรื่องเลย
ชอบมุมที่
ไม่มัน จำได้หรือยังว่าถ่ายเรื่องอะไร
มึนแล้วตอนนี้ตอนนี้เริ่มมึนแล้วมึนจริงไม่ใช่รักสามเศร้านะ
รักสามเศร้า
ชอบจากไหน
ฉากไหนฉาก
ไม่จริงๆพี่ชอบซีนที่ป๊าค่ะมามายืนเถียงกับสมหมายสมหมายคือพี่ฟลอยเล่นเขาเถียงกันข้างรั้วซึ่งมันเป็นจังหวะที่แบบปุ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 บอย่างที่บอก
อืม
featuring กันนะ
ครับผม
ซึ่งซึ่งพี่รู้สึกว่าเป็นแบบเป็นเป็นจังหวะที่ตลกมากเวลาดู
ต่อได้หรอกกัน
อื
พิกชอบ
ม
ไวมากแล้วมันตลกดีอะค่ะชอบ
ครับผมนะครับเอาล่ะงั้นถามอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบควักเงินเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องกระดึ๊บออกมาเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับมาบ้างครับในในมุมของผู้กำกับฮะ
อืม
เขาจะได้เสียเงินเข้าไปดู
เออนะฮะ
เสียแน่ อันนั้นจริงค่ะ
แต่เขาจะได้ความบันเทิงที่ที่เขาไม่เคยพบมา ความบันเทิงแปลกใหม่ความเขาดูหนังที่เอาอย่างนี้ดีกว่าหนังในเมืองไทยที่ที่เคยมีมา
อืม
ตั้งแต่ยุคสมัยหลายมาแล้ว ก็ไม่มีแบบนี้
อืม
Monster Comedy นะคุณนะ
จะ monster เฉยๆแบบว่าประเภทแบบหนังสัตว์ประหลาด
อืม แต่ไม่ comedy
อาจจะไม่ comedy
อ่ะ
ใช่ ท่านจะได้อะไรแปลกใหม่กว่าที่ท่านไม่เคยได้มาก่อนเลย ท่านจะได้สิ่งแปลกใหม่ที่ท่านสามารถไปพูดกับเพื่อนๆได้ว่า
อืม
เฮ้ย ฉันได้อะไรแปลกใหม่มาแล้วล่ะ
อ่าโอ้โห
นี่นะฮะแล้วก็ไม่มีในเมืองไทยมานานมาก
ใช
ๆด้วยนะ
่
ภาพยนตร์ประมาณนี้เนี่ยนะครับ และทางด้านฝั่งของนักแสดงบ้างล่ะครับ
รู้สึกว่าการที่เข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาจะได้รับอะไรไปบ้าง
ครับ
พี่ว่าได้เสียงหัวเราะด้วยความ
อืม
มันความฮาแล้วก็สุดท้ายแล้วพี่ว่าคือตัวกระดึบน่ารักมากๆนะคะอยากให้ลองไปดู คือมันอาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วคือมันมันน่ารักนะ ถ้าเกิดดูแล้วพี่ว่าน่าจะหลงรักตัวกระดึบ
นี
นี่
บอกแล้วว่าเป็น
่
monster ที่แบบไม่น่ากลัวเลย
ใช
น่ารักและต้องรักมันซะด้วยซ้ำนะฮะ
่ ถูกต้องค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่มาในช่วงถูกจังหวะถูกเวลานะคะหลายคน
ครับผม เออใช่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 
สิ้นปีก็อยากได้อะไรสบายๆนะคะ ดูแล้วแล้วผ่อนคลายด้วยนะคะ
ครับผมเพราะว่ากลางปีแบบต้นปีมันแบบโอ๊ยตายแล้วเครียดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม เครียดๆกันมาเยอะแล้วไง ใช่นะคะ
ก็มาผ่อนคลายกันนิดหนึ่งนะครับในโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนับสนุนมากๆนั่นก็คือกระดึ๊บนั่นเองนะครับให้พี่รงและก็น้องพีคเนี่ยนะฮะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังชาว
อ่ะ ฝากอะไร
95.5 Virgin Hits ของเราแฟนคลับพี่รงเยอะมากเลยนะรู้ป่ะเนี่ย
ขอบคุณมากครับก็ฝากถ้าเกิดใครที่ชอบดูหนังผม ชอบสไตล์ผมชอบชอบชอบการแสดงชอบการทำหนังก็ก็ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมว่าพลาดไม่ได้ดีกว่านะอยากให้ให้อยากให้รับประกันได้ว่าไม่ซ้ำไม่เอ่อไม่ซ้ำ รอยเดิม แล้วก็ไม่ซ้ำแนวเดิม รับรองแหวกใหม่นะ รับประกันได้ว่าท่านนั่งดูในเวลา 95 นาที ท่านไม่รู้ตัวเลยว่ามันจบเมื่อไหร่
นี่ภูมิกับรับประกันขนาดนี้เลยอ่ะ
แบบพูดตัดปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยจบแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย่พูดกับรับประกันการันตีขนาดนี้เนี่ยก็ควรจะดูนะฮะ
นี ต้องไปดู อ่ะน้องพี
อ่ะน้องพีคบ้างดีกว่า
ก็อยากให้ลองเข้ามาดูกันเยอะๆค่ะรับรองว่าได้เสียงหัวเราะได้ความสุขกลับไปแน่นอนอ่ะแค่นั้นก็พอแล้ว
นี
นี่นะคะ
่นะก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ใช่
อ่ะตอนนี้เข้าโรงไปแล้วใช่ไหมครับพี่รงกระแสเป็นไงบ้างคนที่ไปดูมาแล้วแล้วออกมาเขาพูดว่าไงบ้างอีอย่าไปดูเลยอะไรอย่างนี้บ้างมีบ้างไหม
คนที่ออกมาแล้วก็จะเออก็ก็ก็จะชมแล้วก็อืมปลื้มปลื้มในตัวผมว่าอย่างวันรอบเพชรเนี่ยผมตามธรรมดาผู้กำกับเนี่ยถ้าหนังไม่ดีจะไม่กล้ายืนหน้าโรงตอนเลิก
อ๋อ
แต่พี่อะไปยืนหน้าโรงเลย
ต้าเลยใช่ไหมฮะ
พี่ท้าเลย แล้วก็พอเดินออกมาทุกๆคนมาจับเนื้อต้องตัวมามามา มากอดมาถ่ายรูปมาขอถ่ายรูปมาลุมแบบว่าเฮ้ยสุดยอดมากเยี่ยมมากเฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำได้ไงทำได้ไง แล้วพี่ลงไปรู้เกี่ยวกับเรื่องซีจีอะไรจริงๆเราไม่รู้ไม่รู้หรอกมีผู้รู้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้ทีมงานดี
ได้ทีมงานดีเอ่อโดยที่เราไม่ได้จบหนังจบอะไรมาไงแต่เราเรื่องเราเราเรามีส่วนในเรื่องของความความมันของเรื่องมุกตลกประสบการณ์ด้วยเท่านั้นเอง
ครับ
รับประกันได้ว่ากระแสตอนเนี้ยเอ่อกระดึบเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทั่วไปแน่นอนครับ
โอเคค่ะ
นี่อ่ะน้องพี่บ้างดีกว่าอีกนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าเล่นเล่นตลกครั้งแรกสำหรับภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแฟนคลับว่ายังไงบ้างเอ้ยเล่นแล้วฝืดป้าโน่นนี่นั่นโน่นหรือว่ายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะชอบนะบอกว่าเอ้ยน่ารักดีตลกตลกมากเงี้ยแต่พี่ว่าส่วนใหญ่คือ คนจะพูดถึงคือพูดถึงทางเรื่องกระดึบเลยเพราะว่าคือเราส่วนใหญ่เราจะอยู่ด้วยกันเป็นแบบบ้านสองหลังคือมารวมเพื่อหนีเจ้าตัวกระดึบอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบชอบบอกว่าหนังมันหนังสนุกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
เล่นดีค่ะ
อ่ะพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพอย่าลืม
ต้องไปดูเท่านั้น
ไปดูเลยดีกว่าทุกโรงภาพยนตร์ตอนนี้เข้าฉายเรียบร้อยแล้วนะครับภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่คุณจะดูต้อนรับปีใหม่จะได้มีความสุขกันทั่วหน้าพร้อมๆกันเลยนะครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ ฝากไว้นะคะ อุดหนุนหนังไทยของเราด้วยค่ะ กับภาพยนตร์เรื่องกระดึ๊บค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รักฉันติดเธอโบพุ่งตรงไป เมื่อฉันสบตาเธอแค่แวบเดียว